คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำครับผม โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC ฮานอย FC พอพารวยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ เดือน ลองสิ้นปีแล้วเนาะพฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็มีหวยใหญ่นะครับ ช่วงแรกๆก็ ว่าจะไม่ลงคลิปแต่ก็ลงให้ปกติดีกว่าครับเพราะว่าหวยใหญ่ก็หวยใหญ่ไปนะครับไม่หลบให้หรอกนะครับ อันเยอะขนาดนี้ก็ใครสนใจก็ตามนั้นครับจะอุดหนุนรัฐไทยก็ไม่เป็นไรครับแต่ฮานอยเรายินดีปลอบใจตอนเย็นทุกวันนะครับ มาสรุปแนวทางนะครับตามที่เคยคุยกันไว้ว่าในรอบของวันที่31ตุลานั้นนะครับถ้าสูตรฟันพิฆาตของเราเข้านะครับ นั่นแสดงว่าเป็นสถิติใหม่นะครับ4 เดือนเต็มๆนะครับไม่หลุดแม้แต่วันเดียวนะครับ ขอดวลขอท้าทุกสูตรทุกสำนักนะครับเจ้าดังๆนะครับแต่เราไม่ ดังแต่เราให้ปังทุกวันแค่นั้นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่า4 เดือนไม่หลุดนะครับสูตรพิฆาตของเรานะครับสำหรับฮานอย4นอยนะครับ มาสรุปแนวทางนะครับสำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับบนมาหามนะครับ707โอ้707ก็มาตัวกลับเนาะ70นะครับ46ไม่วางก็หลุดไปนะครับ ฮานอยพิเศษก็หามมาเลยนะครับโอ้โหเลขหามนี่แบบ แน่ในเบิร์นนะครับหามไปแล้ว686นะครับ686ก็มาตัวตรงเนาะ86มาตัวตรงๆนะครับ ล่างมา12นะครับ12ก็มาตัวตรงจ้ะ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือไม่วางบ้านเลขที่ตัวเองนะครับก็ฮานอย รัฐบาลก็ น่าเสียดายนะครับ ไม่วางเลยสักตัวเลยนะฮะ9449ไม่วางเลย98ก็ไม่วางเมื่อวานนี้เป็นอะไรไม่รู้ ลืมไปเลยนะครับ ลืมก็หลุดสินะครับ ปิดท้ายรายการด้วยฮานอย VIP นะครับ ก็ ในกลุ่มเราก็ แอดวางให้ตรงๆเนาะ12ก็ใครตามก็ปัง ใครไม่ตามก็พลาดไปนะครับ712นะครับ12มาตัวตรงนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย52 52ก็มา ตัวกลับครับ5225นะครับ ก็เข้านะครับก็ยังเข้านะครับ ไม่หลุดนะครับ เอาเป็นว่าสูตรนี้เดินดีนะครับ ไม่เฟก ไม่ขายฝันนะครับ ไม่เฟกไม่ขายฝันนะครับ ไม่เด่นไม่ดังนะครับแต่เราปังนะครับ ก็ดีก็บอกต่อไม่ดีก็ บอกมานะครับจะได้ปรับปรุงให้ปรับปรุงยังไงนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดอยู่ที่ดวงของ FC นะครับของแต่ละ FC ทุกคนเนาะ วันนี้หวยไทยเนี่ย อ๋อมีลาวด้วยวันนี้โอ้โหหวยเยอะนะวันนี้ครับมีทั้งลาวทั้งไทยด้วยก็ อยู่ที่ดุลพินิจแล้วกันนะครับ วาง ไว้ให้ตามนี้นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะครับ ถามว่าเบิ้ลมันมีไหมวันนี้ มันไม่แน่ครับวันจันทร์สถิติมันก็ยังมีเบิ้ลอยู่นะครับ สถิติวันจันทร์นี้ก็เบิ้ลพอสมควรอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งเบิ้ลไม่ให้เนาะ นะครับคือทิ้งเบิ้ลไม่แค่นี้พอเนาะ แล้วก็ มันมี ในสูตรมันมีอยู่นะครับแต่จำไม่ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้ให้ที่55แล้วกันครับ4455นะ3ตัวเหมือนเดิมครับเบิ้ล ก็เฮงๆปังๆครับ FC ถ้าไม่ติดธุระวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับ ช่วงออกรางวัลของรัฐบาลฮานอยนะฮะของพื้นบ้านนะครับ จดไว้แคปไว้นะครับจะได้ไปใช้งานได้ทันท่วงทีส่วนตัวนอกตารางนะครับ ซ้ายๆเดี๋ยวแอดส่งให้เนาะสำหรับคนที่จะนำไปใช้สำหรับหวยหุ้นต่างๆนะครับในรอบเช้าหรือไม่จะเป็นยี่กีอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ลองดูครับ เฮงๆมันๆครับ ขอให้รักษาสุขภาพถูกหวยด้วยเบอร์เด้อ ลองสิ้นปีแล้วก็น่าจะ โชคดีกันอยู่เนาะจะได้มีเงินมีทองกัน นะครับ อ้าวมันๆเฮงๆครับสุขภาพแข็งแรงครับ FC สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ